สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Yummy Food วันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนมาทำกุนเชียงไก่แบบโฮมเมดนะคะทำกันง่ายๆเลย เอาไว้ทานกับข้าวคลุกกะปิแบบนี้เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลย เบลใช้สะโพกไก่นะคะ ติดเนื้อติดมันนะหนึ่งกิโล ใส่น้ำตาลไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผงปรุงรสไก่หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงพะโล้ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีผงหมูแดงก็ใส่ผงหมูแดงได้ ซีอิ๊วหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยสีผสมอาหารสีแดงนะคะ ประมาณสองหยด ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าสีมันจะไม่แดงนะ มันจะออกเป็นเหลืองๆนะ ถ้าเราใส่ ผงหมูแดงแทนก็จะแดงแดงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเบลไม่มี ก็เลยใส่สีผสมอาหารกับผงพะโล้แทน แล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้มือคลุกเคล้าเลยนะคะ ใช้ช้อนมัน มันอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่ง ล้างมือแล้วนะคะ ก็ใช้มือขยำขยำนวดให้ส่วนผสมเข้ากัน แบบนี้เลยนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะ เราก็จะใช้แรปปิดไว้ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นพักส่วนผสมประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ พอครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำไส้ อันนี้เป็นไส้แบบสดๆนะคะ ไส้แกะ เพราะว่าอยู่ต่างแดนหาไส้คอลลาเจน ไส้เทียมยากซะเหลือเกิน เราเบลก็เลยซื้อแบบนี้มาใช้แทนนะคะ มันก็เป็นไส้แกะติดมันนะคะ แต่มันมันสามารถดึงออกได้นะ เราก็ใช้กระบวยแบบนี้ หรือว่าใครจะใช้ที่ทำไส้กรอกก็ได้นะคะ ใช้นิ้ว นิ้วโป้งนะคะ ดัน ดันเข้าไป ดันเนื้อเข้าไปในไส้นะคะ แบบนี้ ยัดไส้ให้ครบเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ ใช้เชือกนะคะ มัดหัวมัดท้ายให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ดึงมันมันออก แบบนี้เลย มันมันดึงออกง่ายนะคะ ดึงออกไม่ยากเลย มันมันก็เอาเวลาดึงออกสักนิดนึงนะคะ พอเวลามันแห้งมันก็จะหายไป ดึงมันออกให้เรียบร้อย เราก็จะได้แบบนี้ เอาเชือกมารัดนะคะ เราจะเอาขนาดเท่าไหน อันนี้เชือกรัดให้เรียบร้อยสวยงาม พอเรารัดเชือกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำมาตากแบบนี้ ก็ตัดเชือกออกให้เรียบร้อยนะคะ ให้มันดูสวยงามนิดนึง มันมันไม่เป็นไรนะคะ เวลามันแห้งมันก็จะหายไป มันก็จะมีบ้างติดอยู่เล็กน้อย แต่ว่าเวลาเราเอาไปทอดมันก็เป็นน้ำมันให้เราเลย แบบนี้ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กุนเชียงไก่ที่เรายัดไส้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เบลเอาไปตากแดดนะคะ ตากแดดก็จะประมาณ สองถึงสาม วันกว่าจะแห้งนะ พอตากแดดได้หนึ่งแดดแล้วเบลก็เอามาให้ดูแบบนี้ หนึ่งแดดก็จะประมาณนี้มันยังนิ่มๆอยู่ เบลก็จะเอาไปอบ อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ อันที่เบลตากแดดตากวันเดียวนะ อันนี้นี่นี่อบเสร็จแล้วนะคะ อบเสร็จแล้วก็จะแห้งประมาณนี้ ก็จะเป็นกุนเชียงไก่โฮมเมดอร่อยนักเลยนะคะ เดี๋ยวเบลจะไปทอดให้ดู นี่นะ ใส่น้ำนิดนึง เพราะว่าน้ำมันมันก็จะออกมาจากทั้งจากทั้งตัวไส้แล้วก็ที่เราใช้เนื้อไก่ติดมันเข้าไปนะ เห็นไหม เห็นไหม ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย น้ำมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จัดตกแต่งจาน ข้าวคลุกกะปินะคะ เมนูวันนี้ แบบนี้เลยนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Happy Yummy Food นะคะ สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ